แววคล้ายหงส์ค่ะ
สภาพดั้งเดิมของจักรยานคันนี้เคยเป็นเพียงเศษซากที่รับความเสียหายจากน้ำท่วมใหญ่ปี 2554 ก่อนถูกปรับโฉมและกลไกใหม่ให้กลายเป็นจักรยานต้นแบบใช้ปั่นเพื่อลดการเน่าเสียของน้ำภายในคูคลองของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนผลงานประดิษฐ์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์มณฑล ฐานุตตมวงศ์อาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์และอาจารย์ปรัชญาจันศักดิ์นักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเพื่อตอบสนองนโยบายการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว จักรยานต้นแบบใช้ปั่นคันนี้ต่างจากจักรยานบำบัดน้ำเสียทั่วไปเพราะเป็นการเพิ่มออกซิเจนใต้น้ำแทนผิวน้ำป้องกันละอองน้ำกระเด็นใส่นิสิตและคนที่เดินผ่านแต่ประสิทธิภาพการบำบัดยังคงใกล้เคียงกันอยู่นอกจากนี้ยังสามารถปรับระดับความหนืดของการปั่นได้หลายระดับเพื่อช่วยให้ผู้ปั่นนั้นได้ออกกำลังกายไปด้วยในตัวส่วนตัวโรตารี่ปั๊มนั้นทำให้เกิดแรงที่สม่ำเสมอ
ประสิทธิภาพของการบำบัดน้ำเสียโดยจักรยานนะคะ ขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยค่ะ ปัจจัยแรกก็คือความเร็วที่เราปั่นนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของใบพัดที่เราใช้ตรงตัวปั๊มค่ะ
ประสิทธิภาพของการบำบัดน้ำเสียด้วยจักรยานต้นแบบคันนี้ไม่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจนว่าจักรยานหนึ่งคันสามารถช่วยบำบัดน้ำได้มากแค่ไหนต้องเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่องอีกครั้งซึ่งจักรยานปั่นบำบัดน้ำเสียประชาชนทั่วไปสามารถทำได้เพียงแค่ระบบโซ่ของรถจักรยานยังใช้ได้รวมถึงมีตัวปั๊มน้ำและท่อส่งก็เพียงพอแล้วต้นทุนของรถจักรยานนี้อยู่ที่ 17,000 บาทหากผลิตมากขึ้นราคาก็จะถูกลงอีกมาก
ตอนนี้เนี่ยเราทำตัวต้นแบบหนึ่งคันเนี่ยเราใช้วิธีการคือถ้าปั่นปุ๊บฟองอากาศเกิดทันที แต่ถ้าเกิดว่าเรามีปริมาณอากาศมาก หรือว่าเรามีพื้นที่ในการติดตั้งถังพักอากาศ เราก็สามารถที่จะปั่นอากาศเก็บไว้ในถังก่อน แล้วก็แค่ มีเซ็นเซอร์ติดตั้งไว้หรือจะเปิดสวิตช์เนี่ยถังเนี่ยอากาศที่อัดอยู่ในถังเนี่ยจะเป่าลงไปในน้ำอย่างต่อเนื่องโดยที่เราไม่ต้องปั่นก็ได้
ปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีอยู่2เรื่องหลักคือปัญหาขยะและน้ำเสียในคูคลองโดยเฉพาะคูคลองขนาดเล็กที่กระจายอยู่ทั่วมหาวิทยาลัยซึ่งไม่สามารถใช้เครื่องปั่นน้ำขนาดใหญ่ได้ทำให้การนำจักรยานซึ่งเสียหายจากน้ำท่วมมาดัดแปลงจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะสามารถแก้ไขได้ทั้งปัญหาขยะและปัญหาน้ำเน่าเสีย
แต่ว่าในคูน้ำที่ขนาดเล็กๆ แล้วก็แคบๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีปัญหาเพราะว่าเราเครื่องเหล่านั้นลงไม่ได้ แล้วจะมีปัญหาในเรื่องของการต่อไฟในการมาหมุนมอเตอร์ ปั่นเพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำเราก็เลยคิดวิธีว่าลดปริมาณขยะด้วย แล้วก็เพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำด้วย ก็ผนวกกันเข้ามา ก็กลายเป็นจักรยานบำบัดน้ำเสีย
หลังจากนี้มหาวิทยาลัยเตรียมขยายการประดิษฐ์จักรยานให้รอบสำนักหอสมุดและสถาบันซึ่งอาจประสานความร่วมมือกับสถาบันอื่นๆในการช่วยประดิษฐ์ตามต้นแบบซึ่งจะช่วยให้การบำบัดน้ำเสียเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด กรตุลยศิลป์ถ่ายภาพ Kanlayawee W คล้ายหงส์ TNN24 รายงาน